สาธุ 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 สาธุปู่
สักการะบูชากราบไหว้เด้อ มื้อนี้เป็นวันที่ 1 แล้วเนาะ
ครับปู่
1 2566 ถามว่าลูกหลานสิมีโชคมีลาภ มีลูกเด้อ
สาธุ สาธุปู่
เอาด้วยบุญบารมีปู่ชีปะขาว 998
998 สาธุ สาธุปู่
19 เด้อลูกเด้อ
19 สาธุ สาธุ
19 เป็นเลขมงคลเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
สาธุ สาธุ
สาธุครับปู่
แค่นี้เนาะลูกเนาะ
สาธุ สาธุ มีของลูกของหลานที่ปู่ได้มาเนาะ
มือปู่ตาด้วย
เออ ไปแล้ว
สาธุ
ผู้ใหญ่มากหูจักว่าลืม
สาธุครับปู่ชีปะขาวครับ
เออ ปู่ชีปะขาวเลขที่ 998เนาะ
ครับ
ผ่านไปปู่ชีปะขาวโปรดภัยลูกหลานชาวโลก ให้ได้คือเจอค่ะได้กินได้ทานแม่ครูเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานได้เที่ยวใจการทำบุญไม่ใช่การเรื่อยการทำบุญให้เกิดจากจิตจากใจของทุกๆคนอย่าคิดอย่าสั่งอธิษฐานจิตเอาเด้อลูกเด้อด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวเลขที่ 998ที่เพิ่นได้นำพาให้ลูกหลานได้คือเจอสั่งไร้ซึ่งไร้อย่างที่วัดป่าบ้านมืดเนาะ
ครับปู่
วัดป่าบ้านมืดหรือฉายาปู่เสือทองไม่คู่ก็ได้ไปขึ้นไปค่ะด้วยบุญบารมีเก่าและบารมีใหม่สะสมสร้างบุญกันไปส่วนปู่ชีปะขาวเพิ่นบอกว่าบ้านเลขที่ 998เนาะเป็นสิริมงคลก็คือ19ว่าซั่นว่า
ครับปู่ ศิษย์เก่าเป็นบ่ปู่
อันนี้ปู่ชีปะขาวเป็นผู้ว่าเนาะ
ครับ
ว่าวันที่ 9เป็นงานขององค์ปู่ชีปะขาวเลขที่ 998เพิ่นได้มาลุ่งรู้นี้ได้มาจุติได้มาให้แม่ครู่ได้เฮ็ดได้สร้างทางวัดว่าอารามแบ่งกินแบ่งใช้แล้วก็แบ่งทานคนเฮาขั้นบ่มือจิตใจอันเป็นกุศลสิ่งดีๆกับบ่เกิดขึ้นกับเฮาเฮาจะไปอคติกับผู้ใดเด้อเด้อ
ครับปู่
ให้คิดดีทำดีลูกหลานทุกคนนะลูกนะคิดดีทำดีบารมีก็เกิดเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครการซื้อหวยจะด้วยเบอร์น่ะมันอยู่ที่บุญถึงท่านอยู่ที่การกระทำของเราทุกๆคนทำดีก็ได้ดีเฮ็ดชั่วก็ได้ชั่วเฮาคิดก็ได้เฮาก็ได้รับผลจังซั่นเฮาคิดดีกับคนคนก็ต้องคิดดีกับเฮาตัวเรื่อง
ครับปู่
คันผู้ใดเฮาคิดดีเขาบ่คิดดีกับเฮาเขาจะแพ้ภัยเองคนเฮาให้ยึดถือมั่น
นาย นายคารวะปู่
คำมั่น
นี่แหละ
ให้ว่ารับปากถึงสักคิดไว้จังไรก็คือจังสั่นมันเปิดจังสั่นคือมาคู่ผ้าคือผ้าสั่นรู้อยู่เนาะ
ครับผม
หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามคือลูกร้านอยากจะร่วมบุญนำผู้ละ1 บาทผู้ละ2 บาทกับมือเรื่อง
ครับปู่
1 บาทกับมือ2 บาทกับมือเอาอีพอบอกคือยังมันหดจะออกมือ อันนี้คือการหัวเราะเนาะเรื่อง
ครับปู่
อันนี้พ่อเว้าเรื่อง การสร้างบุญ มันว่ามีเงิน1 บาท หรือว่าเงิน2 บาทก็สามารถสร้างได้ การสะสมสร้างบุญเข้าใจยัง
ครับปู่
บ่แม่นว่าถึงมีเงินล้านกูรวยกูดักกูถือรางวัลที่หนึ่งกูดักกูจังสิเฮ็ด ตายเพราะอีกเรื่องบ่ได้เฮ็ดดอกค่ะ
ครับ
แม่นบ่แข่งบอกเอ๋
แม่นครับ
คนเราน่ะ ถ้าคิดอยากจะทำบุญ อย่าพัดวันประกันพรุ่งอย่าคิดว่ากูรวยก่อนกูถูกหวยก่อนกูค่อยจะทำการทำบุญบางสิ่งบางอย่างก็เป็นการหนุนนำเฮาถึงเราไม่ถูกหวยรวยเบอร์เราก็ทำได้ หอยแขนเพิ่นไป ผู้ละหาผู้ละสิบ ผู้ละหาผู้ละสิบเอาอีกเลยเพราะเขาบอกรู้เลยว่าหยังเขาตีไปเรียกเป็นเบอร์เมื่อกี้ว่ากันเรื่อง
ครับปู่
อันนี้พ่อเว้าคือเนี่ยพ่อเปรียบเทียบให้พ่อเว้าแล้วเป็นหยัง ขั้นพ่อเว้า ลูกหลานก็คือขอเสียงปู่ตาเนาะ บ่ได้ยินเสียงปู่ตาโดยพอได้ยินแต่เสียงเสียกวนเสียงกวนเว้าติดอ่างพ่อเอ้ยจะเว้าอีหยังมามือบ้านมือเว้าอันขาฟังยากยากเสียกวนเว้าบ่คืออีพ่อเว้าเด้พ่อเว้าฉลาดสรวยเว้าเร็วเว้าม่วนนำกับม่วนผัดบายเด้อเยี่ยม
ครับห้องเสร็จส่วนแม่นมาปู่มาบ้าน
ของเสียกวนบ่
ครับ
ไม่เร่งบ่ตื้อ
ครับ
ไม่เร่งเช่นทั้งโค้งบ่ของเสียกวนน่ะ
<laughs>
บ้ามาอีหยังก็เริ่ม เรียกชื่อก็ไม่ของบ่มาของบ่เสียกวนน่ะ
มา ครับมาสองกับมาสี่ครับปู่
ถามว่ามือบ่มือของเขาเหรอวะ
อืมครับ
เสียกวนก็คือบ่มือก็บ่ งวดก็หักก็ได้เด้อบักหัวจุกน่ะ
ครับ
เสียกวนว่าซั่นเด้อขวัญใจขาวๆว่าซั่นโอ้ถูกพ่อบ่ได้ดอกเรื่อง
<laughs> ครับปู่
นี่นะก็ถูกผู้ตาบ่ได้ดอกเสียกวนก็เสียกวนรู้เนาะ
ครับ
แต่ถ้ามาเจอเสียปู่ตา <laughs> พ่อจะเป็นเสียบ่มือแรงว่าซั่น มันจะเป็นเสียหรือเป็นโขงว่าซั่นว่ามือแรงเยี่ยม
ครับ
สิเพิ่งหมอรำมือเยี่ยม
สาธุสาธุปู่
ก็จะยินข่าวแว่วๆ ก็จะยินข่าวแว่วๆแล้วว่า ไม่คู่ว่าขั้นโชคขั้นหมานก็สิได้รู้ขั้นบ่โชคบ่หมานเสียใจด้วยนะพ่อว่าซั่น สิได้เปิดเชื่อเปล่าว่าซั่นเมื่อคู่ว่า ถามว่า จังได๋ก็ได้เรื่อง
ครับปู่
คนเฮาถ้าใจมันต้องการ
ครับ
ถ้าใจมันต้องการ ทำยังไงก็ได้ ถามว่าต้องการหยังต้องการอยากถูกหวยก็ว่าซั่น คือใช่ของตัวเก่าไม่คู่ว่า เอาว่าง่ายตัวละเรื่องขายของตัวเนาะ
ครับปู่ ครับ
ถามว่าก็สิไปหน้าเรื่องมาหลังพ่อขอบอกก่อนเรื่องเด้อไม่ใช้เกินไปพูดตั้งจนฮอดเที่ยง
ครับปู่
ไม่เป็นไร วันนี้เป็นวันที่1 ธันวาคม 2567หวยรัฐบาลไทย ยึดกับขนาดกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ไม่ผิดกฎหมายเข้าใจไหมเรื่อง
เข้าใจครับ
คือเลขไทย ก็ได้เงิน คือเลขไทย3ตัวก็ได้เงินมันบอก
ครับ
ถือเลขรางวัลที่หนึ่งเพียงใดๆแต่จะมือผู้โชคดีแบบนั้นไหม
ครับ
ทุกคนก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นเศรษฐี แต่ พ่อถามนิดหน่อย นิดหนึ่งนิดหนึ่งเดี๋ยวนิดหนึ่ง
นิดนึงติปู่
นิดเดียวนะไม่ถามเยอะ
ครับ
การที่เราอยากจะรวยใช่ไหม
ครับปู่
การที่เราอยากมีเงิน12 ล้านจังสินะยืม
ครับ
เฮาคือเฮ็ดจังได มันจังจะมือ คำว่าชั่วสิได้เงินเป็น12 ล้านนะยืมใช้เวลาดูนะ
ครับ
กว่าจะสะสมบุญสร้างมา คนเฮาบ่มันว่าเพราะกูฟุกกูได้บางเทื่อบางชื่อก็เป็นบุญเก่า บางเทื่อบางชื่อก็เป็นบุญใหม่ แต่คนที่ไม่สะสมสร้างบุญเลยมันได้ไปกระทุนหายไปเปล่าประโยชน์อยู่
ครับปู่
มือนี้ทุกมืออื่น คือการบริหารเงินไม่เป็น คือการ กูรวยแล้วกูสิทุกข์บ่เป็นไม่ใช่นะลูกนะบางคนก็คิดผิด มือแล้วก็ทุกข์ได้ ทุกข์แบบว่ามือนั้นก็รวยได้ ขั้นจิตใจเฮาเป็นบุญเป็นกุศลจำไว้ให้ดี
ครับปู่
แล้วก็ใช้สมองแล้วก็ใช้สติและปัญญาคนเฮาต้องมีปัญญา ต้องคิดให้ได้ ลูกเต้าผู้เกิดใหม่ในรุ่นคือกัน อย่าไปคิดว่าจะตัวพอตัวไม่ได้ ตัวได้วันนี้วันหน้าเราอาจจะลำบากนะลูกนะบางสิ่งบางอย่างบ่ฟังความพ่อความแม่ผีกะแกเข้าหมอนะลูกนี่แหละคำว่านรกคือหยัง คือการกระทำของเราทำผิด คิดให้ดีก่อนจะตัดสินใจคือการเรียกคือการเยี่ยม
ครับปู่
เรียกเรื่องบ่ยิ่งก็ไปหาคือหลายเรื่อง
ครับ
พอเบิ่งดูนี่ บ่ทันได้รับขันเนาะบอกว่าท่านถือก็ว่าเรื่องก็ได้
ครับปู่
เอาจังคือ
ครับ
รับขันก่อนจังบอกกัน
ครับปู่
เนาะ ทุกคน ก็จะแต่งขัน ขอพรจากอีพ่อผัดว่าเนาะ
ครับ
ด้วยความเชื่อและศรัทธาบารมีก็เลยเกิดแต่ว่าผู้ใดเชื่อบ่เชื่อบ่ซีเรียสดอกยืมเพราะว่าบ่แม่นยุ่ง พ่อบ่ซีเรียส แต่อยากให้คติธรรมสอนใจลูกหลานเฉยๆผู้เกิดใหม่ในรุ่นหรือเกิดจนเฒ่าจนหัวงอกแล้วคิดบ่ได้กับมือหลายผู้หลายคนได้ยืม
ครับปู่
งอกเต็มหัวก็เป็นเรื่องงอยคือกัน บอกยากได้เฒ่าแล้วเริ่มเฒ่าแล้วเฒ่าเลยเริ่ม
ครับ
ผู้ละคนอายุ70 ปีก็เกิด
ครับ
แต่ยังหลงตัวเองว่าจะขอ นุ่มแน่นสวยงามคือแค่ไงเยอะขึ้นมาเริ่มใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับ ใกล้แล้วครับปู่ ครับ
ส่วนตัวหม้อใกล้แล้วเยอะขึ้นมาไง
ครับ
อย่าคิดว่าจะของสินุ่มไปนะ มันแต่มันห้อนมันก็เกิดขึ้นเหมือนบ่เคยบ่
แม่นครับ
มันเปิดจังซ้ำ
ใกล้แล้วครับ
เยี่ยมคือกันเดี๋ยวนี้ว่าท่านเกิดขึ้นมันบ่
ครับ
บ่ครับ
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วบ่
<laughs>
จังน้อยเรื่องบ่ต้องเสียใจดอกจังได๋ก็ฮอดเจ็ดสิบน่ะ
ครับปู
อย่าคิดว่ากูคืออายุเท่านี้เสียใจด้วยเรื่องแบบนี้อายุจักปีเรื่องขอถามเลย
46 ปีครับ
ป้าคือเฒ่าเธอเรื่อง
ต่อไปดีปู
เรื่องคือชื่อโผกว่าเรื่อง
ครับ
น่าคือเฒ่าเธอเรื่อง
<laughs> บ่รอคุณปูครับ
โอ้บ่ได้มีอะไรอีกหรอกเรื่อง ผู้สาวเขาก็บ่เอาดอกเรื่อง
ครับ
เขาว่ามันเฒ่าเรื่อง ห้ามมาฟังเบิ่งอายุ46ยังบ่เรื่อง
ครับปู
อีหยังวะ46มันคือเฒ่าเธอเรื่อง เอา46กับ46เท่าไหร่เรื่อง
ครับปู
เนาะ
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมเด้อเรื่องอย่าลืมว่าเจ้าของสิเกิดสิบเด้อ
ครับ ครับ
อย่าคิดว่าสินุ่มแน่นเด้อ
ไม่ลืมมันบ่ปู
อย่าลืมว่าเกิดสิบน่ะเกิดสิบน่ะจำไว้ให้ดีทุกคนต้องเกิดสิบเมื่อจะนั่งนาชาขายเลย
จ้าปู่
จะคือจักปีแล้ว
21จ้า
21บ่
จ้า
ว่าหันกับบ่มาเนาะ21 ปีแต่ยังคิดว่าเจ้าของสิบ่เกิดสิบเข้าใจงั้น
จ้า
เฒ่าแท้ เดี๋ยวว่าสินุ่ม <laughs> นั่งไอ้จักปี
19จ้าปู่
น่าจะ19ที่วันเนี่ย ลูกหลานมันบ่ได้เกิดพร้อมกันเรื่อง
ครับปู
อีนั่งไอ้19บ่
จ้า
กำลังงาม19นะเรื่อง
<laughs>
อีนั่งไอ้ถ้ามันเหลือเรื่องมันเฒ่าเรื่องอู้เฒ่าเฒ่าเฒ่าบ่ได้ผัวดอกหนึ่งเขาก็บ่เป็นเรื่อง
ครับ
คือก็คือสวยเรื่อง งานก็บ่ล้างได้คันมันบ่อาบน้ำน่ะ มันเปิดจังซั่นเนาะคือพอจะขายหน้าแล้วว่าซั่น อีนั่งไอ้ค่าขายเหลือมันเฒ่าเร็วแต่ว่าอีนั่งไอ้19พอดีงามได้
พอดีงามดีปู
พอดีอายุนี่กำลังดีเรื่อง19นะ
ครับ
19ยกยกกับ16ดอนดอนผุนเรื่องแล้วว่าหลายหลายตัวว่าซั่น ไม่ก็บอกนะเนาะคำโบราณเพิ่นบอกมาจังซี่เนาะ
ครับ
19กำลังดีก็เริ่ม
ครับ
กำลังดีกำลังงาม กำลังว่าโน่นสอนงานเนาะ
ครับ
19 6 19ยกยกมันบอก
ครับ
16มันดอนดอนเลย
16ย้อนติปู
มันก็ย้อนแล้ว19ยกยก16ดอนดอน ส่วนอีนั่งและค่าขายเหล่โอ้มันไปแล้วน้องหวดว่าขังเนาะ
บ่มาอีกมันบ่ปู นั่งไอ้นั่งอาชาติบ่มาอีกมันบ่
มา บ่เหนื่อยก็คือมาเริ่ม นี่แหละอีพอเว้าแต่ลกแต่แรง เว้างั้นก็เว้าเรื่องเว้าหัวเมื่อครัว ให้ว่านเอาถือว่านคือว่านเหือนั่นบอกว่าแค่เมื่อครัว ยายป่างั้นก็เอาเมื่อตีได้เขาบอกหอยขั้นถือพอว่าแค่ หัวก็ฟังเอาเถอะก็เรื่องแต่นั้นว่าเราจะบุญวาสนาไผมันแข่งกันว่ามือได้ส่วนของอีนั่งไอ้19
ครับ
ปีก็ยังคิดว่า จากบ่ฮอดเกิดสิบเด้อ
จ้าปู่
ฮอดคือเก่าเกิดสิบน่ะ ไม่คู่คือกัน มื้อนี้อาจจะ ยังบ่เฒ่าปานใดเรื่อง
ครับปู
แต่ว่าจังว่าก็เกิดคือ แต่ว่าบ่เหี่ยวเรื่องเกิดคือมาคู่บ่เฒ่าเรื่อง
ครับปู่ ครับ
เพราะว่ามือปู่ตาคนรออยู่นั่น <laughs> ก็เลย สวย สวยเรื่องบ่เหี่ยวบ่แห้งเด้อเด้อคือมาเรื่อง
ครับปู่
ของไม่ครูพอดีเลยเกิดคือพอดีเนาะบ่เฒ่าดอกบ่คือเรื่องดอกเรื่องคือหกเฒ่าเด้อเหี่ยวเด้อ
ครับ เฒ่าแล้วแม่นบ่ปู่46 เฒ่า
เมื่อ อีนั่นน่ะฮอดก็เกิดคือ
เก้า
อายุฮอดเกิดคือไปสิเฒ่าเด้ออีนั่นน่ะฮอดก็ได้ แค่บ่เอ๋
ครับ
บ่ทันเกิดคือก็คือแค่บ่เอ๋
ใกล้ครับ
ใกล้ก็เฮ็ดให้มันฮอดซะ
<laughs>
ใกล้แล้วพอว่า
ปู่พรุ่งนี้วันเกิดลูกครับ
งานมันสิแฮปปี้เบอร์แล้วเด้อบัด มันสิใกล้เกิดคือบ่
ครับ
แถมหมดแถมหมดแฮปปี้เบอร์ฮอดเกิดคือแล้วลูกเด้อ พรุ่งนี้วันเกิดนะเดี๋ยวพ่อจัดงานให้แฮปปี้เบอร์เดย์ทูยูให้ทั้งวันครับบ่ให้คือบ่เอ๋ครับบ่เนาะ สิได้รู้ดอกคือบ่เอ๋ เอา
สาธุครับ
รับขันก็ถือไปหนามาหลังเนาะ ฟอยโดนแล้วพอมันน่าได้ อันนี้ลูกร้านที่รวมบุญมาผู้ละหน่อยผู้ละนิดเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
พ่อได้เฮ็ดดีว่าท่านว่าเห็นมาคู่เฮ็ด ก็จะเฮ็ดน้ำหอยแข็งได้บ่ผัดว่าเรื่องเนาะเรื่องเนาะ
ครับ ครับ
อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึ่งหึ่งแล้วก็รวยทุกๆคนนะลูกนะเจริญเจริญทำมาค่ะขึ้นเด้อ
สาธุสาธุปู่
อันนี้ผู้ใด ก่อนนี้ค่าข้ามมกคุมบ่กราบข้าระวาเด้ออีพอสิหอดอีพอจะว่ามาบ่ได้ค่ายากขายของว่าซั่น รู้สิก่อท่อหม้อ ว่ามันกระเทยเด้อก่อท่อหม้อน่ะ กรุงเทพ บ่กระเทยทำหมันเด้อ อีพอจะมันเบาปานได้ได้เนาะว่าซั่น นางอ่อนนิชาคำว่าคุ้มคือหอดอีพอเด้อพอเด้อใจก็อยากไป ถ้าลูกมือโชคมือราบลูกจะมาวันที่9นะว่าซั่นอีนางอ่อนนิชาว่าเด้อโอเคพ่อจัดให้ค่าเครื่องบินจำไว้ให้ดีผู้ใดคือมา ผู้ใดอยู่กรุงเทพอยู่ต่างประเทศเนี่ยคือเครื่องบินมา ค่าเครื่องบินแค่19แล้วลูกเด้อหาแค่19 มือโชคมือแรกมือโชคมือมัน
สาธุสาธุ
อันนี้น่ะ เสียทั่วงอก
จ้ะปู่
กับนายหัวหยองกับน้องอันอันบ่ได้มาพอบ่มือค่าน้ำมันรถมาว่าซั่นว่า คือบ่มือเรื่อง
ไป
คือบ่โอนไปเขาเรื่อง
โอน ยิ้มโอนให้ติปู่
โอนได้หรือมันจะโอนให้เขาสักไปให้เขาจะมาเต้นไป
ครับ
มันคือจะมาฟ้อนเรื่องมืออื่นน่ะพอเว้าอื่นก็เรื่องเฮ็ดอื่นได้
ครับ
เอาโอนไปช่วงหมอกลูก
ครับ
หรือตัวค่ะ เที่ยวมาย่ำได้หน่าเหี่ยงอยู่เว้ยกับอีนั่งอันอันพอบ่จะมาฟ้อนเลย พอคิดหอดอยู่เอาก็คือให้เสียข้องอกหรือบักหัวหงองพอให้ได้มาเรื่องมืออื่นเด้อ
ครับปู่
โอนไปเรื่องโอนไป
ครับ
โอนไปเรื่องมึง
ครับปู่
16 บาท
16 บาท
เอาอีกเลย
บ่ได้มาย้อน16แล้วปู
งวดนี้ได้มากยืมได้ว่าเถอะเนี่ยนอน
ได้มาติปู
โอน16แล้วยืมแล้ว
ครับ
อ้าวให้มือโคกมือแรกมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ของนางสาวจุฑารัตน์ทองดี พร้อมกับนางอุบลหงสาข้างเนาะ ขอข้าระบายอีพอคือถอดอีพอบ่ได้ยินเสียงจักเถื่อว่าถึงได้อีพอไปทางไหนหรือว่าบอกเลยคนบ่ถือได้ไปลือหรือสิโต ว่าใช่เขาว่า ไม่ใช่นะยังไม่ถึงเวลาเนาะ
ครับ
เอาให้ลูกร้านมือโขกมือรับมือโขกมือไม้หึ่งๆแล้วก็รวยๆแล้วลูกเด้อได้ขึ้นได้ขังมหาเจดีย์รุ่น19ยอดนะลูกนะ มือขนาดไหนเรื่อง
ครับปู
อันนี้กัน
FC ครับปู่
คือผ่านมาข้างช่องเขียนบอกเอ๋เนาะ
ครับ
มือนั่งวนิดาควรตองสมพาน จากสายบุญโคราชว่าท่านว่าคือหอดคือโพอยากฟังเสียงคือโพคือกระดาษคือโคชกเนาะพอน้องบอกแบบโคชกมาเรื่อง
ครับปู
เขาเป็นโคชกบ่
ครับ ดีเกครับปู
ดีเกเกดีโอ้ จะเป็นเกเรื่องมันลูกขังว่า
<laughs>
ดีเกเนาะ
ครับ
อ้าวให้ลูกรักมือโคกมือแรกมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยอย่าลืมเด้อวันเกิดคือให้ลูกดอก19 บาทน่ะ
สาธุครับ
บอกเขานั่ง อันนี้ นางชาลิสาอุ่นแสงเนาะพ่อลอตเตอรี่หนูเหลือเยอะบอกว่าเหลือเยอะกระจังเพื่อมันถือคู่อื่นเขายังพ่อถือเอานะหมดแล้วค่ะตัวนี้ผัดว่าเขาถือเรื่อง
ครับปู
คือนั่งนี่นั่งชาลิสา
ครับ
ช่างเปิดเขาบอกเรื่อง
สร้างแปลกๆแปลกๆติปู
มันจะบ่หมด ให้เขาช่างผู้มันบ่ได้ก็เชื่อมาเรื่องช่างโตมันสิได้เขาบ่เรื่อง
ครับ สร้างตัวมันสิได้ปู
คือน่าจะบ่เป็นพยานให้ได้บ่
จ้าปู่
ช่างอีนั่งชาลิสา เอาตรงนี้มาชงได้เป็นหยัง โต69ไหมเรื่อง
แม่นอีหลีติปู
69น่ะ
ครับ
ลอตเตอรี่บ่อึดดอกเรื่อง
เอามาส่งแม่นบ่ปู
ให้เอาไว้ชง
บ่ได้มาเอานี่แม่นบ่ปู
ให้เอาไว้ชงดูหอปู่คือพวกเขาเรียกคือ998ลืมก็บอกหลายเรื่องเรื่อง แต่ว่าแค่พอเรื่อง
<laughs>
แต่ว่าเรื่องหลังแหวนเนี่ยมึงรู้เรื่อง มึงจะบอกว่ามึงรู้คือนะ
ครับ
น้องอยู่มั้ง
ครับ
บอกอีเรื่องใช้ขาเอามาชงเลย69
จ้าปู่
ครับปู
พอ อย่าว่าเรื่องพอ669พอ1669วิววิวอย่าว่าเรื่องพอ บ่มันจะขันดอกยืมบ่ได้มาเก็บถูกผู้ใดดอก ครั้งเนี่ย ตัวใดมันก็บ่ได้ ลอตเตอรี่บ่อื้อ69น่ะ
ครับ
บอกอีนั่งใช้ขายเลย
เอาจักใบครับปูเอาจักใบครับ
เอาจักใบว่าชื่อ
ครับ
6996 เอา6ใบ
เอา6ใบ
69เอา6ใบเด้อ
ครับ
เอาแค่นี้ละน่าจะจัดไปจัดเร็วจัดด่วน อันนี้นางสาวชลิสาอรังสือ เขาอีนักไอ้คน
ครับ
จำได้รู้ อ้าวให้มือโชคมือแรกมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินตรงไหนงองทองตรงไหนมาวันนี้ไปเขียนหน้าจอนับปู่ตาคือหล่อจะให้พ่อผู้หายเด้อ
จ้า
พ่อรอขึ้นอย่างนั้น ผู้สาวถือว่ามักเด้อ เนาะ เมื่อนี้พ่อต้องแต่งตัวรอนะเอื้อมนะ
ครับ
โอ้มันรอนะเอื้อมพ่อเพราะมันธรรมดาเอื้อม
รอครับปู
รอค่ะอื้อนั่งไอก็ต้องเอาพ่อมาคือสักหน่อยปู่ตาปู่เด้อสิใช้คำว่าปู่ตา
บ่ท่าหอนะปู
มาอย่างก็เอื้อม
บ่ท่าหอนะปู
พอมาเอาทางก็คือเด้อ ฝันงักเนาะคือพ่อคือได้ บอกเสืออื่นให้หนายิงให้หนาพออ้าวปากพ่อไม่เอื้อม
ครับ
บอกเสืออื่นมันประจานพอเอื้อมมันว่าพ่อผู้หาย มันว่ามันรอหูเลยอู้งานมันขึ้นตัวหน้าตัวน่ะเบิ่งกับพ่อได้พอน่ะ เฮ็ดคือไรข้าจะต้องยิ้มมา เรื่องน่ะคือพอรอมาเอื้อม
ครับ
ไม่คู่กับคือไหว แต่ว่าอีนักไอ้ให้แค่ก็อยากขึ้นพอกูจะย่าง กูจะไม่ม่วงขังกูจะเป็นวิญญาณบ้าจะคือเรื่อง ให้แต่ว่าเฮ็ดชะโลกนะ เฮ็ดพอชะโลเนาะ
ครับ
วันนี้ให้น้องไอ้ไปเลย19เนาะลูกเนาะ มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเว้าเรื่อยๆคือเราเรื่องบ่น้ำบุกน้ำหมาน
ครับปู
อันนี้หนูแตงโมขอกลับคารวะแขกสมข้างบุญนะพ่อนะวันนี้ดูให้หน่อยว่าหนูแตงโมจะเบิกเงินได้ไหมวันนี้เบิกได้แต่ต้องให้ติ๊บเข้าใจโอเคจบค่ะ
สาธุจ้า
ฉันได้เลยเด้อให้ติ๊บเออ
จ้าปู จ้า เฮ็ดแล้วจ้าปู
จะได้ติ๊บอยู่นะวันนี้นะ ให้แตงโมไปเฮ็ดเลยไปเฮ็ดพวกมาได้วันเลย19
จ้า
บาท
ปูชีปะครับ
19 19
จ้าปู
อย่ามาเอามาเอี่ยวรุ่นหนึ่งแล้ว ขั้นบอกเนี่ย
ค่ะปู
ว่าบอกทุกกูสิว่าให้ฟังแล้วปูตา บอก19 ปีนึงแล้วพอออกจ้า เสือเขาวางเสือยืมเขาเยอะพอ
ครับ
ยิ้มจ้ะ
อันนี้ก็เยี่ยมหมด
ครับ
มันก็จะเยี่ยม
คารวะปูครับ
อันนี้ของยืม ถามว่ายืมแล้วรวยวันนี้จะรวยไหมพ่อจะถูกหวยถูกเบอร์ไหมถ้าไม่ถูกก็บอกดี ยืมจะไม่ได้ลงทุนขนาดนี้ ยืมหมดตู่แล้วนะพ่อนะถ้าพ่อไม่ให้เนี่ย โอ้ยืมเอาก็คือถ้ายืม
จังไดครับปู
เหมือนขอยืม
ครับสาธุ
ให้ได้รู้
สาธุสาธุปู
ถามว่ายืมวันนี้ตรวจอุ้มชาชาวดูก่อน โอมาลูกกุ๊กกุ๋ยถามว่ายืมแต่มือโคกไม่มือ
สาธุครับ
ยืม ได้ฟอนม้วนรู้มาเรื่องได้ยืมเลย
ครับ
เดี๋ยวก็ถือว่ากาดขาดน้องได้ออกมาปูตาปูตารออะไรโอ้ยจะแค่ก็ถือว่าได้ยืมคือประจานพ่อมือ
ครับ
เออ อยากให้ยืมทำอย่างนั้นเอาอย่างนี้เรื่องพ่อจะให้ติ๊บมึงเอาวะ
เอาครับปู่
ติ๊บถือว่าทำงานดีพ่อให้ติ๊บยืมไป19ว่าให้รักตัวเรื่องอ่ะ
สาธุสาธุปู่
เอามือโขกมือดับมือโขกมือหมันก็คือมือ
ครับปู่
ลูกอยู่มือแห้ง อันนี้เขียนบอกเอแชร์แล้วรวยถามว่าแชร์ไปมันจะรวยไหมพ่อไม่รวยถ้าไม่ซื้อ เอาก็คือเขียนบอกเอมือจะเกิดแล้วบอก
ครับ
เพราะแกคือเกิดไหมเรื่อง
ครับ
<chuckles>
เอาก็คือ ขั้นคือเกิดมือเอื้อนเนี่ย อายุจักปีแล้ว
6 6 ย่าง 64 ครับ
หกคือบอก โอ้ยเรื่องคือหก เรื่อง
ครับ
อย่ามันเกิดความกันก็คือมันจะไม่กลับกันก็คือเรื่อง
ครับ
<chuckles>
เนาะ
ครับ
เรื่องว่าสงสัยคือเรื่อง
สงสัยครับ
สงสัยกับใจฉันตัวมันคือยากอย่าง
ครับปู่
เคยบอกเอเคยแล้วรวยอายุ64ปีเนาะ ถามว่าอายุมีความสำคัญกับผู้ข่าวว่าคนนี้คือว่ามือ ขั้นว่ามือคือได้เกิดบ่ เข้าใจโอเค
ครับ
ให้เคยบอกเอมือโคกมือแรกมือโคกมือไม้อายุวันนี้สุขะพละหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุครับ
เอาได้ลูกบอกเอาตามมือละ นี่เราคุณให้กูมาคือโห
ลูกจ้ะปู่
อันนี้ขออีนางนั่งน้อยขอกราบพระวัดขอใส่ทุนทางบุญถามว่าอีนางนาคน้อยน่ะ
อืม 64
จะได้ตีบบ่อีพอ เรียกก็คือบ่ได้ลอตเตอรี่ก็คือบ่ได้เฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้อีพอบ่คือให้ตีบลูกก็ยังว่าห่วยได้ใจฮ้อน พ่อจะให้ติ๊บอีนางนั่งน้อยสัก19 บาทเริ่ม
ครับ
ให้ติ๊บนางน้อย19เด้อ เข้าใจไหม ได้รู้ก็เริ่ม
ครับ
แบ่งให้นางน้อยสัก19เด้อ
ครับปู่
แตงโม
จ้าปู่
แบ่งให้น้ำ
สาธุจ้าเดี๋ยวแบ่งจ้า
แบ่งให้อีนางน้อย 19 บาท
จ้าปู่
แล้วก็ เคบอกเอเคแล้วรวย
ครับ
แบ่งนะแบ่งให้อีนางน้อย19
ได้ครับ
บาทเด้อ
ได้ครับ
มือโชคมือแรกมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนั่นแหละมันมือมองเอาลูกโอ้เห็นว่ากระดาษมาใช้อีนางราคาขาเดียวเลย
จ้ะมา จ้ะมา
หนูยืมก่อนได้ไหมหนูไม่พกตังค์ ยืมที่แม่ว่าสั่นยืม
ครับปู่
โอ้ยจะแม่เพิ่งรู้จักหรอก
จ้ะปู่
นี่ราคาขาเดียวมาเบิ่งกันเพื่อจะน่าอุจจาระเอาบ่ คือเก่าคือเด็กคือแต่ของแต่ว่า ขันใบเงือบ่มันขันผู้ใด ขันใบเงือมันขันนางนัชชาขาเด
<unintelligible>
ถามว่านางนัชชาขาเด
เด็กจะมองเห็น
หรือว่านัชชาพาโชคเนาะ
ครับ
ถามว่าจะพาคนโชคคนหมานมาพ่อพาจะได้พาคนโชคคนหมานเด้ออีนางนัชชาขาเดเด้อ ถามว่าข้อเข็นเว้นห่างไม่มือ คือหยังกับบ่มือ มือแรง มันคือมือบ่ได้ชงแล้ว อีนั่นนะคะคะเด้ขออันนึงได้บ่